Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, Turn us to thousands. And on and on we'll go.
อบอุ่นหัวใจ เชอรี่เข็มอัปสรจัดแฟนมีตแทนคำขอบคุณ Cherry Fan Appreciation From my heart to yours เติมความสุขให้แฟนคลับใจฟูกันไปทั้งฮอลล์เมื่อเชอรี่เข็มอัปสรสิริสุขะ จัดงานแฟนมีตติ้งครั้งแรก ในชื่อ Cherry Fan Appreciation From my heart to yours ณ โครงการฟีนิกซ์ประตูน้ำเพื่อแทนคำขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามและสนับสนุนเสมาอามาตลอดระยะเวลา 29 ปีบนเส้นทางวงการบันเทิงหลังจากห่างหายจากการแสดงไปพักใหญ่ ก็หวนคืนการแสดงอีกครั้งในซีรีส์แซฟฟิกครั้งแรก กับบท ประธาน จากเรื่อง เพียงเธอ Only You The Series ทางช่อง 3 บรรยากาศเริ่มต้นอย่างอบอุ่นเมื่อเชอรี่ปรากฏตัวพร้อมร้องเพลง ขอบคุณที่รักกัน ท่ามกลางเสียงกรี๊ดดังก้องฮอลล์ก่อนจะร่วมพูดคุยกับแฟนๆ อย่างเป็นกันเองไปพร้อมกับพิธีกรของงาน พุดเดิ้ลปาจรีนนคร ทั้งเล่าความในใจและอ่านข้อความจากแฟนคลับ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์สำคัญกับการปรากฏตัวของแขกรับเชิญพิเศษ อาเล็กธีรเดช ที่มาพร้อมกับเพลง โตริม เรียกเสียงกรี๊ดสนั่นก่อนจะเล่าความประทับใจจากการร่วมงานละคร ลมเล่นไฟ กับเชอรี่จนได้ฉายา เด็กแสบ งานครั้งนี้ยังอบอวลด้วยความสนุกกับเกม จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ และคาราโอเกะเออเรอที่ทำเอาเจ้าตัวและแฟนคลับหัวเราะกันไม่หยุด ต่อด้วยแขกรับเชิญสุดพิเศษอีกคู่ บอยพีซเมเกอร์เจี๊ยบพิจิตรา ที่ออกมาโชว์เสียงเพราะๆในเพลง การเปลี่ยนแปลง และร่วมพูดคุยถึงความผูกพันความสนิทตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก่อนจะกลับมาสร้างบรรยากาศอบอุ่นบนเวทีกันต่อด้วยเพลง หัวใจผูกกัน ที่ทั้งสามคนร้องด้วยกันและยังมี VTR จากเพื่อนและพี่ในวงการก่อนจะเปิดตัวบิ๊กเซอร์ไพรส์คุณดิวปิ่นกมลมาลีนนท์ที่ถือเค้กเข้าร่วมยินดีทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันไม่หยุดกับโมเมนต์น่ารักน่ารักอีกหนึ่งช่วงพิเศษ คือการประมูลภาพวาดฝีมือเชอรี่รวมถึงภาพของหลิงหลิงคอง และออมกรณพัฒน์ที่ร่วมส่งภาพมาประมูลโดยรายได้มอบให้กับสมาคมเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ กลุ่มลูกเหรียง ก่อนปิดท้ายด้วยการร้องเพลง ขอบคุณ และถ่ายภาพกับแฟนคลับอย่างใกล้ชิดบรรยากาศงานครั้งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุขความสนุกและความอบอุ่นทำให้แฟนมีตครั้งนี้กลายเป็นความทรงจำสำคัญของทั้งเชอรี่และแฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตมาตลอด 29 ปีในวงการบันเทิง
ค่ะพี่ลี่ค่ะวันนี้ท่านประธานสลัดลุคมาจัดงานแฟนมีตค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นในรอบหลาย ๆ ปีมาก ๆ เลยอะที่ไม่ได้จัดแบบเพราะปกติอะเชอรี่จะชอบแบบเหมือนเลี้ยงข้าวน้อง ๆ แฟนคลับอยู่เรื่อย ๆ เวลาตอนเล่นละครบ่อย ๆ <chuckles> แล้วพอตอนช่วงที่เราแบบไม่ค่อยได้เล่นก็คือไม่ค่อยได้เลี้ยง <chuckles> ใช่ พอกลับมาเรื่องที่แล้วลมเล่นไฟอะค่ะ น้อง ๆ ก็ทวง แล้วเราก็บอกได้ ๆ เดี๋ยวจัด เดี๋ยวจัด แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยเลยค่ะ ไม่ได้จัดสักทีจนเนี่ยเพิ่งมาแบบได้จัดค่ะ
เอาพูดชื่องานหน่อยเป็นยังไง
ค่ะ ก็เป็น Cherry's Fan Appreciation ค่ะ ก็คือเหมือนเชอรี่อะเขินที่จะใช้คำว่า Fan Meet นิดหนึ่ง <chuckles> แล้วก็เลยบอกว่า เออ มันอยากเป็นงานที่เราขอบคุณเขาเป็นประจำอยู่เรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
อย่างหลายคนก็แซวว่าพี่ลีพาออกจากป่าเข้าเมืองแล้ว
ใช่ ๆ ๆ ก็คือก่อนหน้าเนี้ยที่หายไป ไม่ได้เล่นละคร ก็จะน้อง ๆ ก็จะตามไปปลูกป่าสร้างฝายกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็อยากให้เขาอยู่ในเมืองกันนิดหนึ่ง แล้วก็ อยากจะเลี้ยงข้าว แล้วก็แบบเหมือน entertain เขานิดหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
Entertain ยังไงบ้างคะพี่ลี่คำว่า entertain ในแบบพี่ลี่เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ Entertain ก็คือ ร้องเพลงได้นิดหน่อย <chuckles> ขยับได้นิดหน่อย <chuckles> เพราะว่าบอกว่าตั้งแต่พอเจอแฟนมีตคราวที่แล้วไปอะค่ะ ของOnly You ใช่ไหม แล้วต้องแต่งตัวที่ไม่ใช่ แล้วก็ต้องเต้นที่ไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าคราวเนี้ยขอทำอะไรที่แบบไม่ต้องฝืนใจตัวเองอะ แล้วไม่ต้องแบบต้องมานั่งเครียดว่า โอ้โฮ ซ้อมจำสเต็ปไม่ได้ ขยับตัวไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาที่แบบสบายๆ แล้วก็มีเล่นเกม แล้วก็มีเรื่องของการกุศลด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เหมือนเราอะไม่ได้เก็บค่าเข้าเลย เราแบบเลี้ยงอาหารน้องๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้ก็คืออยากให้แบบทุกคนได้มาร่วมทำบุญด้วยกัน ก็แล้วแต่จะบริจาคเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ สแกนผ่าน QR code อะไรอย่างเงี้ย เข้ากลุ่มลูกเหลียงอะค่ะ ลูกเหลียงก็จะเป็นแบบเหมือนกลุ่มที่ดูแลน้องๆ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็กลุ่มเปราะบาง อะไรเงี้ย ซึ่งเราแบบเหมือนได้ไปสัมผัสมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากสนับสนุนเขาด้วย แล้วอยากให้คนที่เขารักเราอะสนับสนุนลูกเหลียงด้วยเหมือนกัน อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจัดอันนี้ขึ้นมา แล้วก็จะส่งมอบเงินให้ลูกเหลียง แล้วก็ยังจะมีประมูลรูปที่ได้โพสต์ทาง IG ไปแล้ว เป็นรูปของน้องหลิงน้องออมที่เขาวาดมาช่วยเราอะค่ะ ซึ่งก็ปิดประมูลไปแล้วของน้องหลิงได้ 80,000 บาท เป็นรูปมือของน้องหลิงนะคะ แล้วก็ของน้องออมเป็นรูปมะเขือเทศน่ารัก 60,000 บาทนะคะ ซึ่งวันนี้คนที่ประมูลได้ของน้องออมก็จะมารับภาพเองที่นี่ ส่วนของน้องหลิงไม่ใช่คนไทยค่ะ ก็เดี๋ยวจะส่งรูปตามไปให้ แล้วก็ในงานนี้ก็จะมีรูปที่ชลิวาดเองด้วย เป็นรูปสีอะคริลิก รูปใหญ่เลย 100 คูณ 120 เมตร เอ้ย ไม่ใช่ เซน
เป็นภาพ
ใหญ่
เป็นภาพอะไรอะคะ
เป็นภาพอันเนี้ยก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ลงไปยะลาค่ะ ลงไปยะลาที่ลูกเหลียง แล้วก็เหมือนเราได้ไปสวนชื่อมิ่งเมืองใช่ไหมนะ สวนชื่อ เมื่อกี้มีน้องลูกเหลียงยืนอยู่ตรงนี้ ก็เป็นสวนสาธารณะที่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นสวนที่แบบสวยมากแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจยะลา เพราะว่า ในภาพในความคิดเราเรารู้สึกว่ายะลาน่าจะไม่ค่อยปลอดภัย หรือเวลาไปเราต้องระวังตัวแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอไปแล้วอะยะลาเป็นเมืองที่สวยมากๆ แล้วก็ผังเมืองของเขาเนี่ยเขาได้รับแบบรางวัลแบบติดอันดับโลกเลยนะคะ ในการวางผังเมือง แล้วก็ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนไปเห็นสวนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะให้เขาเป็นแบบตัวแทนภาพยะลาในความคิดของเราก็เลยเอามาวาดรูป แล้วก็เป็นสีแบบที่เรารู้สึกว่ามันแสดงความรักของเราที่มีต่อแบบยะลาแล้วก็กลุ่มลูกเหลียงด้วยอะไรเงี้ย เพราะว่าน้องๆลูกเหลียงก็เป็นกลุ่มที่แบบ ต้องบอกว่าเขาเป็นพลังบวกที่ดีมากๆในการที่จะส่งพลังบวกให้คนนะคะ
ใช้เวลานานไหมคะภาพนี้กว่าจะ
10 กว่าชั่วโมงค่ะ ใช่ ค่อยๆแบบวาด เพราะว่าเป็นการวาด abstract ครั้งแรกของเชอรี่ ปกติเชอรี่จะชอบวาดรูปหน้าคนรูปของหรืออะไรเงี้ย อันนี้เป็น abstract รูปแรก แล้วก็เป็นการใช้เกรียงรูปแรกด้วยค่ะ
ความยากกับความท้าทายในการ วาดแบบนี้
ยากตรงที่ว่าเหมือนเราอ่ะได้มีคุณครูที่มาสอนแบบ abstract ด้วยอะค่ะ ก็วาดจนแบบคุณครูยังไม่ชมสักทีว่ามันสวยอะ <laughs> แล้วคุณครูก็พูดแต่ว่าเกือบละเกือบละอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนแบบเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือสิ่งที่เราชอบแล้วเชอรี่ว่าการวาด abstract อย่างหนึ่งนะคือมันต้องแบบปลดปล่อยอะเหมือนวาดแล้วแบบรู้สึกสนุกไปกับมันแบบเพราะว่าแรกๆเราว่าเราจะเกรงเราจะแบบกลัวผิดกลัวถูกกลัวใช้สีไม่สวยไม่ถูกใจอะไรเงี้ยแต่พอมันไม่กลัวแล้วเราก็ทำไปเลยอะแล้วก็จะรู้สึกว่า abstract มันเป็นภาพที่มันสนุกอะ
เหมือนได้ปลดล็อกตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ๆก็รู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ได้จากการวาดนะเชอรี่อะจะเป็นคนระวังตัวจะเป็นคนกลัวผิดแบบกลัวออกนอกกรอบกลัวอะไรเงี้ยแต่พอการวาดแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบเหมือนกล้ามากขึ้นใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงวันนี้เดี๋ยวจะมีเกรซด้วยพี่เชอรี่พูดได้เลยเนาะว่าแบบว่าพี่อเล็กธีรเดชก็มาพี่บอยพี่เจี๊ยบด้วย
อา ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็จะมีแขกเซอร์ไพรส์นะคะก็คือเป็นเพื่อนๆที่แบบสนิทกันก็จะมีพี่บอย Peacemaker แล้วก็เจี๊ยบนะคะที่แบบ มาสนับสนุนทุกอย่างเลยอะแล้วก็ จริงๆวันนี้เขายุ่งมากแต่เขาก็พยายามจัดเวลามาให้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วก็
ชวนยากไหมคะแต่ละคน
ไม่ยากเลยอะคืออย่างแบบเจี๊ยบเนี่ยแบบพอบอกไปปุ๊บแบบได้ ได้ของเจี๊ยบเราก็แบบ เจี๊ยบหมายถึงว่าได้แบบโอเคเลยไหมหรือยังไงอย่างเงี้ย
เหมือนมีความระแวงเนาะ
พอ <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าเราถามไปก่อนหน้านั้นหลายเดือน แล้วก็พอใกล้ๆมานิดนึงแล้วก็ทักไปแบบเจี๊ยบตกลงวันที่เท่านี้เจี๊ยบยังได้อยู่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเจี๊ยบก็บอกว่าได้ได้ได้เจี๊ยบล็อกไว้ให้แล้วอะไรเงี้ยก็เลยบอกอ๋อได้ของเจี๊ยบก็คือได้ตั้งแต่ต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็
ชวนเจี๊ยบมาร้องเพลง
ชวนเจี๊ยบมาร้องเพลง
เป็นเรื่องยากไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวคอยฟังได้ไหมคะพี่บอยอ่ะน่าจะเครียดสุด <laughs> เพราะว่าต้องร้องกับเชอรี่แล้วก็เจี๊ยบด้วย <laughs> ค่ะ แล้วก็มีอเล็กอเล็กนี่ก็น่ารักมากอีกเหมือนกันเพราะตอนแรกอ่ะอเล็กบอกว่าชวนอเล็กตั้งแต่ต้นปีเหมือนกันแล้วอเล็กบอกว่าโหช่วงนั้นน่ะเล็กอาจจะไปอังกฤษ <laughs> ใช่เพราะว่าโบเขามีแผนจะเรียนต่อเขาก็บอกเราอะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อเหรอได้ได้เอาว่าใกล้ๆแล้วเดี๋ยวว่ากันก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอใกล้ๆก็ทักไปหาเขาอีกที 2-3 เดือนก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็บอกว่าได้ได้แต่ว่าเหมือนเขามีถ่ายอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ไปสลับคิวให้พี่กรณ์ผู้จัดการเขาก็ช่วยเหลือมากแล้วก็ตอนแรกเชอรี่ก็เกรงใจน้องเพราะว่าเหมือนแบบน้องยุ่งอ่ะ ก็เลยบอกว่าเอองั้นมาแบบพูดคุยเฉยๆแล้วก็แยกย้ายได้นะอะไรเงี้ย เขาบอกไม่ไม่ไม่ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้ใช่เขาก็เลยจะช่วยร้องเพลงด้วยค่ะ
แล้วในส่วนกำลังใจคนสำคัญคนนี้ร่วมแจมไหมคะ
<laughs> โอ้โหประหนึ่งแม่งานนะคะ คือทำทุกอย่างก็คือเมื่อวานเนี้ยเชอรี่มา run through หลังจากไปช่องก็มาด้วย ก็รู้ความลับหมดเลยที่แบบว่า <laughs> ที่จะพยายามแบบว่าทำอะไรกับเขาเขาก็คือตัดออกหมดทุกอย่างเลย ใช่ใช่ก็เลย อะไรนะคะ ไม่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูในงานว่าแบบ ใครจะชนะ
เราไม่ต้องกลัวไมค์ไงพี่ลี่ไมค์อยู่ในมือเราจะพูดอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่ไหมคะเชอรี่ก็ว่าอย่างนั้น
เรียกขึ้นหน่อยเรียกขึ้นหน่อย
<laughs> ใช่ จะพยายามค่ะ
โอเคอ่ะ29 ปีในวงการวันนี้ก็คือจะขอบคุณยังไงบ้างแบบฝากอะไรบอกแฟน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็จริงๆอ่ะขอบคุณแบบตั้งแต่คนที่ให้โอกาสเราแรกๆเลยก็คืออายุวดีอาเมาที่ยูมาอะไรเงี้ย จะบอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้คือเราไม่เคยมีภาพอยู่ในหัวเลยจริงๆว่าเราจะอยู่มายาวนานขนาดนี้หรือแม้กระทั่งเราจะได้เข้ามาอยู่ในวงการนี้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเล่นไม่ได้เลยจริงๆแล้วเขาก็ให้โอกาสเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายเรื่องจนเราก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็เติบโตมาเส้นทางนี้ขอบคุณช่อง3ด้วยที่ก็ให้โอกาสเชอรี่เสมอมาก็เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่อีกที่หนึ่งของเชอรี่เลยแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบเจอกันมาตั้งแต่แบบยังละอ่อนน้อยอะไรเงี้ยวันนี้ก็ยังเจอกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณน้องๆแฟนคลับคือมีตั้งแต่ยุคแรกอ่ะก็ยังอยู่ด้วยกันน่ะตั้งแต่แบบ20กว่าปีที่แล้วใช่แล้วก็ค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆมีทั้งรุ่นเด็กตั้งแต่แบบ มัธยมแล้วจนเขาโตจนจบมีครอบครัวกันไปแล้วก็ยังมากันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีรุ่นหลังๆที่ตอนนี้ก็เป็นรุ่นเด็กลงมาอีกอ่ะเป็นเด็กน้อยแบบเด็กน้อยมัธยมมาอีกรอบอะไรเงี้ยหลังจากที่ลมเล่นไฟออกไปน้องๆก็เหมือนไปไล่ดูงานเราอะไรเงี้ยค่ะก็ขอบคุณแบบขอบคุณที่สุดเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกวันนี้เชอรี่แบบอยากมารับพลังจากทุกคนมารับพลังความรักของทุกคน
เหมือนปีนี้พี่ลี่แบบได้ก้าวข้ามแบบขีดจำกัดของตัวเองไปหลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ
ที่นี่ ใช่ๆปีนี้ใช่ไหมคะใช่หลายอย่างจริงๆ แล้วก็เหมือน แต่มันดีตรงที่ว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆอะค่ะแล้วเราก็สนุกกับมันด้วยอะถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เราไม่ถนัด แล้วก็เป็นสิ่งที่เราแบบ รู้สึกไม่ปลอดภัย <laughs> แต่ก็รู้สึกว่า อย่างน้อยพอเราได้พยายามทำแล้วเราก็ได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวของเราเองอะมันก็ดีกับตัวเราอะไรเงี้ยต่อให้ที่มันจะออกมามันดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ยแต่มันก็โอเค
ยังมี challenge อะไรใหม่ๆที่ยังไม่ได้ทำอีกไหม
Challenge ใหม่ๆเหรอคะจริงๆการจัดงานเนี้ย challenge มากเลยนะ <laughs> คือแบบไม่คิดว่าจัดไปจัดมามันจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกกะว่าจะทานข้าวง่ายๆเลี้ยงอาหารน่ะแล้วกลายมาเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ก้องปิยะด้วยจริงๆพี่ก้องปิยะนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้ อยู่ไหนไม่รู้น่าจะอยู่ตรงนี้ค่ะพี่ก้องก็แบบเป็นคนแบบประคบประหงมตั้งแต่ต้นเลยอะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วทีมพี่ก้องก็ช่วยเหลือเชอรี่ดีมากๆเลยอะค่ะแล้วก็กลายเป็นแบบไม่รู้ตัวว่าเอาอยู่ๆมาแบบใหญ่แบบนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าพอมันผ่านมาจนถึงวันเนี้ย ก็ได้แบบ ทดสอบการบริหารจัดการของเรา skill การบริหารจัดการอะไรเงี้ยก็สนุกดีค่ะ
เวลาจะมี moment ซึ้งร้องไห้ไหมคะในงานดูแล้วแบบ
ไม่อยากให้มีแบบ คือคนอื่นร้องไห้ได้แต่ว่าเราไม่อยากร้อง เดี๋ยวเลอะ <laughs> คือพยายามจะไม่ร้องแต่ว่าเหมือนตอนซ้อมร้องเพลงอ่ะ ก็เคลียร์แล้ว <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ว่าจะพยายามไปร้องทีหลัง <laughs> ค่ะ
ได้พี่ลี่สุดท้ายฝากผลงานเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เพียงเธอนอนแล้วก็
ค่ะตอนนี้ก็มีเพียงเธอนะคะที่ on air อยู่ก็มาแวบไปแวบมายังไงก็หาให้เจอแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ละครหรือซีรีส์ใหม่ๆก็กำลังคุยอยู่นะคะถ้าเกิดว่า ใครยังคิดถึงอยู่ก็ฝากรอแล้วก็ฝากเจอกันเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ